อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่รัก <laughs> สวัสดีค่ะ KNCraZy เองนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกนะคะ มาอยู่กับ Minecraft บวก Mod Survival มุ้งมิ้งโหดเวอร์ตอนที่ สิบ นั่นเองนะคะ เย้ แปลกใจอะสิ ทำไมขวัญนอนได้นะ วันนี้เราก็เอ่อเป็น mod อะไรนะ mod อะไรนะจำไม่ได้ <laughs> กำเป็น mod ที่แบบว่าพอดีว่าจะไปรีวิว mod กับน้องฟิลลี่คุงนะคะ ซึ่งเขาก็ให้โหลดไว้อะไรมันชื่อ mod อะไร smooth อะไรสักอย่างนะคะ ก็คือจะมีท่าทางต่างๆนานาท่าการนอนท่าการกระโดดท่าว่ายน้ำหรืออะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งแบบ เฮ้ย อลังการอ่ะ ดูดิ You spin my head right round right round ขยับซ้ายขยับขวาดูดิ มัน smooth มากอะดูดิ <laughs> ส่ายก้นไปส่ายก้นมาส่ายก้นไปส่ายก้นมานะคะ ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไปถ่ายกับน้องฟิลลี่คุงนะคะ แต่ว่าทีนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายเลย อืม แล้วขวัญก็เลยตามเลยอะ่ะ ก็คือยังไม่ได้ลบเลยอะ่ะ <laughs> มันก็เลยมาแบบนี้นะคะ แล้วก็บ้านของเรา เอ๊ะ อะไรเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีว่าตอนที่ขวัญกำลังจะ cast นะคะ ขวัญเปิดประตูทิ้งไว้ แล้วทีนี้มันเป็นเวลากลางคืนนั่นเอง เราก็กำลังวุ่นๆอยู่กับการเก็บของอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ creeper ก็เข้ามาตุ้ม เกิดเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวค่ะ บ้านพังค่ะ <laughs> ประมาณว่าพังครึ่งเนี้ย อ่า แล้วกล่องทุกอย่างกระจายหมดขวัญก็เลย แล้วฟาร์มน้องไก่ก็กระจายหมดเลย ขวัญก็เลยโอเค งั้นก็เลยย้ายฟาร์มไปอยู่ข้างนอกนะคะ ซึ่งก็ประมาณนี้นะคะ เราก็เลยกลายเป็นที่เก็บของเยอะแยะ อะไรก็ไม่รู้ อุ๊ย อะไรมา แฮะ มันต้องมีตัวอะไรมานะ แน่นอนเลยเนี่ย ได้ยินเสียงยิงธนูเลยสักอย่าง โอเคนะคะ เราออกมาดูภายนอกกันดีกว่า อืม ซึ่งนี่ก็ตกแต่งบ้านไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันว่างจัดไง เราก็นั่งเล่นเฉยๆไม่ได้แคสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีทำฟาร์มเพิ่มนะคะ ก็เป็นฟาร์มข้าว โอ๊ะ บักกล่อง <laughs> เป็นฟาร์มข้าวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟักทอง แล้วก็แครอท แล้วก็ potato นั่นเอง แล้วก็ตรงนู้นเป็นอ้อยนะคะ ซึ่ง โอ้ แล้วก็ปลูกไว้นานมาก มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ อืม โอเคค่ะ แล้วก็มีฟาร์มไก่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตรงนี้นั่นเอง <laughs> อ่ะ โยนไป ดูสิ ไม่ ไม่เกิดเป็นไก่ด้วย งอนแป๊บ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ คือพอดีเพิ่งไปรู้วิธีการทำแบบว่า ทำประตูนรกโดยที่ไม่ต้องใช้เพชรสักอันเว้ย สักก้อนดิ เออ ไม่ใช่สักอัน นั่นแหละค่ะ ก็คือเห็นมาแล้วก็ เอ้ย เราอยากลองทำตามบ้าง ซึ่งขวัญก็ไปหาอุปกรณ์มาแล้วก็คือต้องใช้ลาวาทั้งหมด สิบ ถังนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถังนั่นเอง ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า นี่ก็คือขุดหลุมให้เป็นแบบนี้นะคะ สามบล็อก โอเค แล้วเราก็มาวางดินขึ้นไปสี่อัน ซึ่งตรงนี้นะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ได้สี่แล้วใช่ไหม โอเค ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วก็วางน้ำไปเลย <laughs> โอเค แล้วเราก็วางลาวาไปเลยนะคะ หนึ่ง แง่ ก็จะกลายเป็นบล็อก obsidian กันเลยทีเดียวนะ ก็ สอง สาม โอเคค่ะ แค่สามเท่านั้นนะคะ แล้วก็วางดินค่ะ กด shift หน่อยนะคะ แล้วก็เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเพื่อที่จะวางด้านข้างให้ได้นะคะ โอเค หนึ่ง ค่ะ อีกอันนึงค่ะ โอเคค่ะ สอง โอเคค่ะ แค่สองอันพอเนาะ อืม โอเค แล้วมาวางข้างล่างนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ โอเค เยี่ยม <laughs> โอเค เก็บ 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 โอเค แล้วมาวางตรงด้านข้างตรงนี้อีกบล็อกหนึ่งนะคะ แล้วก็เรามาย้ายน้ำตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันน้ำไม่ถึง อืม เราต้องมาย้ายน้ำมาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็วางขึ้นไปอีกสองบล็อกนั่นเอง หนึ่ง อะ อย่างนี้มันวางยากเนาะ มันได้เลยป่ะ เฮ้ย ไม่ได้ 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 ขึ้น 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 ปีน ปีนหน่อย <laughs> โอเคค่ะ สอง โอเค เยี่ยม ประมาณนี้นะคะ อืม ตรงนี้ก็ทุบทิ้งไป ไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้ เออ โอเค แล้วก็เก็บน้ำมานะคะ เก็บน้ำ โอเค แล้วก็ทุบนี่ทิ้งลงไปซะ เราไม่ได้ใช้เธอแล้วนะ โอเค โอเค เยี่ยมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาที่จุดไฟมาจุดดีกว่า เฮ้ย มันมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวขวัญไปนอนก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเกิดเจอมรสุมอะไรอีก ดูสิ เลเวลขวัญเหลือเจ็ดเลยอ่ะ <laughs> เซ็งอ่ะ ตอนแรกมีเวลเท่าไหร่ตั้งเยอะ โอ้ ตก ตอนแรกเวลเยอะมากอะค่ะ โอ้ ลืมบอกข้างบนนะว่าเราตกแต่งเพิ่มไปด้วยนะคะ คือเป็นกระจกสีชมพูนั่นเอง แล้วก็มีประติมากรรมฝาผนัง แล้วก็มีอะไรลาปิชอะ เออ แล้วก็ทำเป็นบล็อก แล้วมีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค นอนดีกว่า <laughs> ก็แบบว่ามันคือมันก็เล่นเพลินอะค่ะ คือเล่นธรรมดามันก็เพลินมากเลยนะ เออ แล้วก็เพชรที่บอกว่าเก้าก้อนให้ไปทำอะไรน้องก็คอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยนะคะว่าอยากจะให้ทำพวกแบบ pickaxe แล้วก็ให้ทำกล่อง enchant อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดาบอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ซึ่งก็คิดว่าน่าจะทำค่ะ โอเค เดี๋ยวนะฟินเราอยู่ไหนอะ โอเค เจอแล้วค่ะ เราจะไปประตูนรกกันเถอะ <laughs> จะไปประตูนรกหรือจะทำประตูนรกทำ โอ้ยเยี่ยม ได้แล้วนะคะ ก็ได้ประตูวาร์ป โอ้โห ลองไหม เดี๋ยวนะ ลองเข้าไปเหรอ ก็ได้นิดนึงนะ นิดนึง นิดนึง เข้าไปหน่อย ฉันจะวาร์ปแล้วฟู หุย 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 อ่ะ เขาวาร์ปกลับเหรอ เฮ้ย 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 เหมือนมัน มันติดอะไรสักอย่าง ทำไมขวัญออกไม่ได้อะ อ๋อ เหมือนสตัน อะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สตันอะไรวะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อ๋อ ไม่มีที่ลงนั่นเอง อืม โอเค โอ้ย ตกใจหมดเมื่อกี้คิดว่าสตันอะไร แอะ พัง พังแล้วอ่ะ โอเคค่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่า <laughs> แลดูน่ากลัว อุ้ย Enderman Enderman มาทำไมน่ะ มันอาจจะเกี่ยวไหมว่าต้องทำบล็อกตรงนี้ให้ลงอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เมื่อกี้เราติดบั๊ก โอเค เยี่ยม เราก็สามารถไปนรกได้แล้ว เฮ้ย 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 ซอมบี้มา อาจจะ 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 อ้า น้ำ อ๋อ หืม ขอบคุณนะคะ <laughs> เมื่อกี้ก็ เอ้ย คลิป หืม ทำไมมันช่างน่ากลัวอย่างเงี้ยคะ มาดิ คิดว่ากลัวเหรอ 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 <laughs> เยี่ยม โอเค โห เกือบตายอีกแล้ว เลเวลเจ็ดนี่จะไม่ให้เพิ่มขึ้นเลยใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ประตูนรกอย่างใจหวังเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการ อ่า craft pickaxe นั่นเอง เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้อยู่ดีนะคะ โอเค เยี่ยม ได้มาแล้ว บล็อกนี้ไปทำอะไรได้อะ <laughs> นี่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค เราจะมา craft pickaxe กันดีกว่า pickaxe diamond โอเค ได้แล้วค่ะ แล้วก็ ดาบ ดาบยังไม่จำเป็นเนาะ เอาไว้ก่อนแล้วกันค่ะ เราเอาแค่ pickaxe diamond ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขุดอี obsidian นี่แหละ ตรงหน้าบ้านเรา ซึ่งเราลองทำไปประตูหนึ่งเว้ย แล้วมัน fail <laughs> นู่นน่ะตรงหน้าบ้าน <laughs> มัน fail อ่ะ เออ ก็เลย โอ้ โอเค เอาใหม่ มัน มันก็ไม่ได้ fail อะไรมั้งคะ เหมือนขวัญทำผิดอ่ะ เออ มันก็ไม่แน่ใจว่า เอ้ย มันทำไมมันเป็นอย่างนี้ อะไรเงี้ย หรือว่าขวัญทำผิด อะไรเงี้ยนะคะ โอ้โห ทุบยากเนอะ กว่าจะพังอ่ะ โอเค ไอ enchant มันต้องใช้ รู้สึกว่าต้องใช้สี่ ทุบไปให้ได้สี่แล้วกันค่ะ โอ้โห ทุบช้ามากเลยอ่ะ อ่ะ โอเค อีกอันหนึ่ง ตึ๊บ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 เสียงขุดน่ารักมาก โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ สี่อัน น่าจะสี่เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม เงียบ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  อร่อย <laughs> โอเค วิ่งเข้าบ้านดีกว่า อยู่ โอเคครับ มีไดมอนด์สองอัน แล้วก็หนังสือใช่ไหม โอเค วางไปนะคะ เยี่ยม เยี่ยม ได้ enchant แล้ว <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ที่ enchant แล้วนะคะ ผมว่าเราจะได้ทำการ enchant ของที่แบบอลังการอะไรเงี้ย อลังการงานสร้าง มาตีดงตีดาบอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวลอง <laughs> เวลเจ็ดเองอะ <laughs> จะตีดาบอะไรได้วะ ดาบกากมากเลย จะบอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราใส่ชุดเกราะกันก่อนดีกว่า ชุดเกราะที่จะพังแหล่ไม่พังแหล่อะ <laughs> เออ เอาดาบเพชรเลยไหม เอาเลยแล้วกันค่ะ โอเค สองอันเรามาทำเป็นดาบเพชรนะคะ โอเค ดาบเพชร เยี่ยมค่ะ ก็ลองเอาไปตีสักรอบหนึ่งดูก่อน อ่ะ เวลห้าเหรอ อ่ะ โอเคค่ะ เราได้เป็นดาบเพชรที่มี เอ่อ เวลห้า อู้ อันนี้ขวัญก็เล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ต้องไปเก็บเวลใหม่ <laughs> นั่นเอง ไม่น่าทำประตูวาร์ปใกล้บ้านเลยเสียงมันวุบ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  <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันต่อดีอะ เข้านรกเลยไหม เอา จะเอาจริงเหรอ ไปขุดอะไรดีอะ ก็ต้องทำที่ขุดไอรอน อ๋อ ที่ขุดไอรอนทำเพื่ออะไร อันนี้ก็มีแล้ว เอ้ย เดี๋ยวไปเก็บเวลก่อนดีกว่าเนาะ enchant แล้วค่อยลงไปทีเดียวนะคะ อ่า มีน้องบอกว่าอยากให้หาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เออ ซึ่งจะหาที่ไหนดีนะ <laughs> เดี๋ยวคงเดินไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขวัญ เอ่อ อันนี้ต้องใช้เนาะ โอเค แล้วเราค้ามันนี่ไม่ต้องเยอะทำไมเนี่ย <laughs> โอเค โอเค เก็บ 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 อืม ไม้เหรอ เผื่อใช้อ่ะ เขาไม่รู้เขาต้องใช้หรือเปล่า อันนี้เก็บไปก่อน โอเคเยี่ยม อืม จริงๆเราทำ Lucky Block ได้อีกนะ แต่ว่า เดินหาไหม ลองเดินหาดูบ้างเผื่อจะดูอลังการดีอะไรเงี้ย อ่า เดินหาแน่ โอเค ขวัญว่าขวัญเดินหาดีกว่าเนาะ เดินหาไหม เดินแบบตะลุยอะไรอย่างเงี้ย สองจิตสองใจแล้วเนี่ย <laughs> ทำอะไรดี อ่ะ งั้นขวัญไปทำฟาร์มก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> รู้สึกมันจะโตแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เอา เอ่อ เมล็ดพืชไปทำให้น้องไก่เขาซ้ำๆกัน <laughs> ซ้ำๆ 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 ซ้ำ อะไรเงี้ย ซ้ำกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้ย ได้มาตั้งสามสิบห้าเนี่ยค่ะ ได้เยอะมากเลย โอเค แล้วก็มาปลูกกันต่อ ชึบ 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 ฟาร์มเขาดูดีปะล่ะ <laughs> ฟาร์มเขาดูดีไหมล่ะ อวดอีกแล้ว อ่ะ ขี้อวด <laughs> โอเคค่ะ สนุกอ่ะ โอ้โห ตัดข้าวได้แบบ วู้ฮู้มาก อะไรอย่างงี้ เพฟักทอง ทำสโน สโนโกเลม ชึบ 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 ผลผลิตเราออกเยอะมากเลย ดูน้องไก่ก็กำลังโตนะคะ โอ้ยแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วจริงๆ อยู่คนเดียวนี่นา เอาอะไรเยอะแยะเนาะ <laughs> โอเค ปลูก แครอท แครอท แครอทนี่มีคุณภาพนะคะ เอ้ย ไม่ใช่มีคุณภาพ อืม เขาเรียกอะไรนะ <laughs> มีประโยชน์ ไม่ใช่มีคุณภาพ คุณภาพอะไรวะ โอเค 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 ปลูกไป ปลูกไป แล้วก็ เอ้ย จะมาตัดต้น อ้อยกันดีกว่า อ้อย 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 <laughs> ตัดต้นอ้อยนี่เป็นอะไรที่มันมาก ตรงนี้ขาดไปหนึ่งต้น ปลูกเพิ่ม ไง เราต้องตัดเฉียงเฉียงเอียงเอียงขึ้นไปหน่อย อ่า โอเค มันจะได้ไม่ชนต้นข้างล่างนะคะ โอเค เยี่ยม มีหล่นอยู่ เอ่อ ตรงน้ำ เออ ตรงน้ำ โอ้ งงอ่ะ ชอบพูด ชอบพูดลิ้นพันกันเนี่ย วันเนี้ยหลายรอบแล้ว <laughs> พูดพูดอยู่ ลิ้นพันกันเฉย แล้วก็ต้องตัดคลิปพูดใหม่ พูดใหม่อย่างเงี้ย <laughs> ตลอดเลย อันนี้ก็ตั้งเป็นอนุสาวรีย์ไปก่อนแล้วกัน โอเคค่ะ ตอนนี้แล้วก็ฟาร์มเก็บของดีกว่าเนอะ อืม โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวขวัญขอเตรียมตัว เอ่อ เหมือนว่าเตรียมของก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินหาอะไรอย่างอื่นกันดีกว่าเนอะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไปสู่โลกกว้างแล้ว วู้ฮู้ โอเคค่ะ ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปทาง ทางไหนดีว่า ทาง ทางนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยมาด้านนี้เลย เคยไปแต่ด้านฝั่งนู้น เฮ้ย มีหน่วยแท้งอะ ของเราหน่วยแท้งตายไปแล้วอะ อ่า เขาลืมเอาของมาเนี่ย เขาจะเอาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ <laughs> งั้นเขาวิ่งกลับไปเอาแบบ เพราะว่าตัวสายกาดของขวัญตายไปแล้ว ตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามีเค้กนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาทำที่เปลี่ยนชื่อไปด้วยหนึ่งสองสาม อันนี้มันสี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวครับอันนี้ก่อน กระดาษ paper เออ ลืม ลืมยาให้น้องเขาได้อย่างไรนี่ ไปค่ะ แล้วก็เอาเค้กไปนะคะ หนึ่งอันเอาไปจับ <laughs> ให้กินเค้กเลยนะ ดูสิ อย่าเพิ่งไปไหนล่ะ โอเค เยี่ยมปะ เดินทางกันดีกว่าค่ะ มีเค้กมาฝาก มากินเค้กแล้ว ไปไหนแล้ววะ โอเค ยังอยู่นะคะ อยู่ไหน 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 ฮัลโหล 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 โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เยี่ยม โอเค ชื่อ ชื่อเบบีแล้วกันนะคะ <laughs> โอเค มาเร็ว เบบี อืม ตัวสายฮิวนี่เอาไปด้วยไหม เอาไปด้วยก็ได้ค่ะ ปะ เราเดินไปด้วยกันแล้วกันเนาะ เราจะเดินไปทางโลกกว้าง <laughs> มาเร็ว มาเร็ว ตรงนี้เป็นที่ที่เรามาเสี่ยงดวงกับ Lucky Block นั่นเองนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า มาเร็ว มาเร็ว ตามมาเร็วจี้ เดินช้าจุงเบยน่ะ เดี๋ยวมันหายอีกนะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่าขวัญเดินเร็วเกินไปไม่รอน้องเขานั่นเอง อืม โอเค เราก็จะไปอย่างเชื่องช้าชักช้ากันเลยทีเดียว มีวัวค่ะ แถวนี้มีวัวนะ แล้วก็เมืองหิมะเหรอตรงนั้นอะ แมปไม่โหลด <laughs> แมปไม่โหลด แย่ แมปไม่โหลดอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไร อ้า หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ค่ะ อุตตา เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วย <laughs> โอ้โห ฟุกมาก แล้วมันอยู่ใกล้บ้านด้วยนะ อ้าว น้อง ถึงนี่เขาอยู่นี่ เดินงงไง มาเร็ว มาเร็ว เราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้ว ไปเร็ว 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 เราจะไปฟาร์มของกัน เยี่ยมอ่ะ เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ได้ด้วย <laughs> สุดยอดเลย เฮ้ไปเป้ย บ้าน เอ็น พี ซี นะ แถวหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มีวัวเต็มไปหมดเลย เรามาสำรวจบ้านกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรกันหรือเปล่า อ่ะ ลองเข้าไปบ้านหลังแรกกันเลยดีกว่า เข้ามาพบกับความว่างเปล่า <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรจริงๆเหรอ ว่างเปล่า โอเค บ้านหลังแรกว่างเปล่า บ้าน อันนี้ไม่ใช่บ้านอะ โอเค แล้วก็มาหลังนี้กันต่อเลยค่ะ เปิดประตูเข้าไป อันนี้อะไรอะ โต๊ะเหรอ เออ มันดูอลังการดีเนอะ โอ้ มีประตูด้านหลังด้วยค่ะ เหมือนเป็นฟาร์มเล็กๆน้อยๆ น่ะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไร ก็มีเก้าอี้นั่งธรรมดานะ โอเคเยี่ยม นี่ก็เป็น น่าจะเป็น เขาอยากได้เมลอนน่ะ ซึ่งน่าจะไม่มีเนอะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ขึ้นไปซุ่มยิง ไม่มีอะไรค่ะ อ่า มาดูสองหลังนี้ก่อนดีกว่า สามหลังเลย ไม่ใช่สองดิ สาม สาม ไม่มีอะไรอีกเช่นเคย ไม่มี ไม่มีของเหรอ อันนี้ก็จะเป็นแครอท ซึ่งบ้านเรามีแครอทอยู่แล้ว เขาไม่สนแครอทนะ เขาอยากได้กล่องอะ ปกติเข้าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งที่มันจะมีของใช่ไหม อืม ซึ่งอยู่ไหนแหวะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าบ้านหลังนี้ดีกว่านะคะ เอ๊ะ เราเข้าไปแล้วหรือเปล่า <laughs> หลงทางแล้วเนี่ย โอเค เข้าไปแล้วนะคะ บ้านหลังนั้น บ้านหลังนี้เข้าแล้ว น่าจะอยู่ข้างบน มีข้างบนอีก เออ หลังนี้อ่ะ อ๋อ หลังนี้มีชั้นหนังสืออะค่ะ หลังนี้ก็เข้าแล้วใช่ไหม เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว โอเค หลังนี้มีชั้นหนังสือแล้วก็โต๊ะคราฟเฉยๆ What ไม่มีกล่องเลยเหรอ งั้นโด โอเค โต๊ะหนังสือไปเดี๋ยวนะ คราฟเองก็ได้นะ เอาจริงๆ <laughs> แต่โดไปดีกว่าค่ะ เอาไปตกแต่งบ้านเนี่ย โอเค เหลือ เอ็น พี ซี สองอันแล้วกัน โอเค เตงไปเถอะ ไม่มีอะไรให้เขาเลยเหรอ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำกลางบ้านนะคะ อืม ขวัญว่ามันแปลกๆอ่ะ ไม่เคยเล่น หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง แล้วเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี <laughs> ไม่รู้ว่ามันต้องมีกล่องเหมือนทุกอันหรือเปล่า หรือว่ามันแล้วแต่หมู่บ้านอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่านี่ไม่มี ไม่มีอะไรเลย โอเค ซึ่งมันไม่มีอะไรให้เราเลยนะ เราไปทางอื่นกันดีกว่า ไปเร็ว ตามเขามานะ ตามเขามาล่ะ โอเค ไปทางไหนดี แบบก็ไม่โหลดเลย น่าเสียใจจริงๆ ตรงนู้นมีอะไร ลาวา มีลาวาด้วยตรงนู้นน่ะ นี่ตรงไหนอะ กลับบ้านฝั่งนู้นใช่ไหม กลับบ้านฝั่งนู้น โอเค วางดิน วางดิน จำไม่ได้ โอเคค่ะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นอะไรอะ ปราสาทขาวๆ มันคืออะไรอะ มันคืออะไรนะ คืออะไร เอ้ย เดี๋ยวนะ ขวัญว่าตอนบินมันต้องเป็นท่าเท่ๆแน่เลย เดี๋ยวเราลองมาดูตอนบินกันดีกว่า อืม กด เออ ดูข้างหลัง มาดูเลย ฟู <laughs> มันมีนั่นขึ้นอ่ะ ไม่รู้ดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ เข้าไปดูค่ะ ว้า Lucky Block อ้า มี Lucky Block ตรงนี้ เราต้องขุด Lucky Block ซึ่งก่อนหน้านั้นเราต้องมา โอเคค่ะ เรามาวาง เรามาเก็บของกันก่อนดีกว่า ซึ่งขวัญไม่ไว้ใจ จ <laughs> ริงๆ จริงๆ ที่พูดจริงๆว่าแบบ โคตรกลัวเลย โอเค เดี๋ยวเราทำกล่องเก็บของกันดีกว่า ไม่หรอกประเด็นในตัวเรามีเพชรด้วยไง ระยะระเบิดก็คงจะไม่ไกลขนาดนี้หรอก โอเค เดี๋ยวมาวางใกล้ๆกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หน่อยนะคะ โอเค หุย ทำไมมันโชคดีอย่างนี้อ่ะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เจอเนี่ย โห สุดยอด อ่ะ เก็บของ เก็บให้หมดเนี่ยค่ะ เอ่อ อาจจะเอาดาบไว้อันนึงแล้วก็ อ่ะ โอเค ตอนแรกที่เอาไข่มานั้นกะว่าจะไปทำให้ อ่ะ เอาลาวา เอ้ย ไม่เอาน้ำ เอาน้ำไว้ หนึ่งอัน อืม pickaxe อย่าพึ่งแล้วกัน โอเค น้องไม่ต้องตาม นั่งนี่ นั่ง นั่ง นั่งนิ่งๆเลย นั่งนิ่งๆกันเลย นั่งนิ่งๆ โอเค นั่งนิ่งๆ โอเค เยี่ยมค่ะ โอเค เราจะไปฉายเดี่ยวบุก เราไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องมาเสี่ยงดวงกันดูว่ามันจะเป็น lucky block หรือเปล่า lucky block พวกนี้คืออะไรอะ ดูเหมือนขุดไม่ได้เลยเนาะ อ่า เสียวเสียว โชคดีนะ อ้า อะไรเหรอ เฮ้ย ทวินพิกเหรอ อ้าว อุ้ย อ๋อ ได้หมูที่ต่อกันยาวๆ อะไรอ่ะ ก็เหมือนได้เนื้อหมูนั่นเองนะคะ โอ้ แล้วก็มี เอ็น พี ซี ตีให้ตายหมด โอเค สรุปเราได้เนื้อหมูมา โอเคค่ะ ลัคกี้จริงๆ <laughs> ก็ยังดีกว่าตายนะ <laughs> นี่คือบล็อกอะไรอ่ะ ใช้มือธรรมดาทุบได้เปล่าอ่ะ มันคือบล็อกอะไรที่ทุบมาแล้วไม่ได้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ กลับไปเก็บของค่ะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยวูโอเค ไปเก็บของดีกว่า อุ้ยทำไมความหิวลดลงไปเยอะมากเลย กินอาหารก่อนแล้วกัน หิว โมโหหิว กินก่อน โอเคค่ะ เยี่ยม โมโหหิวจริงๆเลย อ่า อืม กลับบ้านดีกว่า มาดูแค่นี้แหละ โอเค ตรงนี้ก็ทิ้งไว้นะคะ โอเค ไปแล้วพวกกลับบ้านกันดีกว่า ไป กลับบ้านแล้ว ไปเหอะ มันมืด <laughs> เดี๋ยวมีตัวอะไรมาอีก ไปเร็ว โอเค เดี๋ยวเรามีดาบเพชรแล้ว เดี๋ยวเรารอสักรอ รอเขาเรียกว่าตีดาบให้มันอลังการกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปไฟกับควีน ควีนนั่นเอง <laughs> ฟีน ฟีน ควีน เออ นั่นนะ creeper นะคะ ระวัง creeper ด้วยนะจ๊ะหนู อุ๊ จะโดนไหม เสียวเสียว ตามมาอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าตามมาอยู่หรือเปล่าแต่ creeper อ่า ต้องรีบแล้ว อ่า แมปไม่โหลด อ่า ตามมาอยู่ไหม <gasps> ซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กวิ่งมาอย่างแบบ อื้อหือ ตระการตามากเลยนะคะ โอ้โห แถวนี้มัน ว้าว เขายิงมานาทีหนึ่งค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องหลบหลีกหลบหลีก แบบไม่ค่อยโหลดเลยเนอะ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นหลังบ้านฝั่งที่เรามาเจอกับ เอ่อ Mutant Enderman นั่นเอง <laughs> ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โอเค ถึงบ้าน <laughs> เฮ้ย creeper อะไรอ่ะ creeper โซล่าว่ะ creeper ตัวนี้ถือว่าโหดเหมือนกันนะคะ โห เอานะ อย่าเพิ่งนะขวัญยังไม่อยากไฟอ่ะ ขวัญมีของด้วย เดี๋ยวขวัญขอไปเก็บของกันแล้วกันถ้าเกิดจะตายนะ อืม เหมือนก็น่าไฟเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขอเก็บของก่อน โอเค ไม่รู้น้องเขาตามมาได้ไหม <laughs> เขากอดโต้นแน่ เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องไหนเดียว กล่องนี้ก่อนแล้วกันนะคะ สำรองไว้ โอเค เราไปไฟ โอเค เดี๋ยวเราไปไฟ เราเอาไปแค่ ดาบธรรมดาหนึ่งอัน แล้วก็ไม่เอาไป ตัวเองก็นั่งอยู่นี่นะ โอเคไหม โอเคค่ะ Creeper Solar นี่รู้สึกจะระเบิดอลังการเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราต้อง ล่อให้เขาไปไกลๆหน่อย อยู่ไหนแล้ว อ้าว หายไปแล้วอะค่ะ เจอแต่ซอมบี้ ใช่ creeper โซล่าหรือ creeper อะไรสักอย่างนะ หัวมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ ซอมบี้ ซอมบี้ เอ้า เขาหายไปไหนแล้วอะ เขา warp ได้เหรอ โอ้ skeleton ไม่เอา skeleton อะ <laughs> อ้อยเจ็บ เขาไม่ได้อยากเจอ skeleton เข้าใจไหม skeleton จะมาทำไม อุ้ย skeleton รอบด้านกันเลยทีเดียวนะคะ โห โหดจริงๆ เอ้ย แมงมุม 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 ไม่เอาแมงมุม ไม่เอาแมงมุมเหมือนกัน แล้วก็ไม่เอา skeleton ด้วย โอ้ เจ็บ อ้าย เจ็บจริงๆเลยนะ ไฟเหรอ จะไฟเหรอ จะไฟเหรอ ฮะ creeper จ๋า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  อู้ ตายเฉยค่ะ <laughs> ดาบกากากทิ้งไปเถอะ โอ้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ part นี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไป อืม นรกกันดีไหม เราจะไปนรกกันเนาะ เราจะไปหาไฟ เออ ไปหาไฟอลังการมาประดับบ้านหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าจะให้ทำอะไรต่อไปนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ